โอเค สวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ฐาน 7 Day Project มาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการเรียนรู้นะครับ โปรแกรมต่างๆ ที่เราจะใช้ทำงานนะครับ หรือการทำการตลาดออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ YouTube นะครับ ในการนำเสนอคลิปต่างๆ รวมถึงการตัดต่อวิดีโอนะครับ ที่เราจะทำคลิปออกสู่โลกออนไลน์นะครับ และรวมถึงนะครับ Line OA ซึ่งโปรแกรมเหล่านั้นนะครับ จะใช้สำหรับให้เรานะครับ สร้างตัวตนของเราเองบนโลกออนไลน์ วันนี้นะครับ หลังจากที่เราเรียนจบ 7 Day Project แล้วนะครับ เราจะและวันนี้ที่ทุกคนคงมี ID กันเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมครับ และเราก่อนที่จะมาเรียนกันในวันนี้นะครับ เราคงจะได้ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่ทางที่ปรึกษาได้ส่งให้มาก่อนหน้านี้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในส่วนเรื่องของนะครับเลเวลที่ 1 หรือ Begin นะครับ เราจะมารู้กันว่าถ้าหากว่าเราต้องทำงานออนไลน์ครับ เราจะมีเครื่องมืออะไรกันบ้าง โอเคสำหรับ EP 1 นี้เรามาว่ากันเลยนะครับสำหรับเรื่องของ Tool เครื่องมือสำคัญที่ต้องมีสำหรับการทำงานออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกัน 5 เครื่องมือด้วยกันนะครับ ก็คือเครื่องมือที่ 1 ก็คือ AnyDesk นะครับ เครื่องมือที่ 2 Google Sheet เครื่องมือที่ 3 Google Calendar เครื่องมือที่ 4 Zoom ซึ่งปกติแล้วนะครับ เราใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ รวมถึงขณะนี้ด้วยที่เราอยู่ในห้อง Zoom นะครับ เราก็โปรแกรม Xmind นะครับ เครื่องมือแต่ละตัวที่เราจะจำเป็นจะต้องมีนะครับสำหรับการทำงานออนไลน์นี้นะครับ เรามาเรียนรู้กันเลยว่าแต่ละตัวหน้าที่ของมันทำอะไรกันบ้างนะครับ ตัวที่1นะครับ โปรแกรมที่เราเรียกว่า AnyDesk AnyDesk คืออะไรครับ AnyDesk คือนะครับ โปรแกรมที่ช่วยนะครับในการเข้าถึงคอมพิวเตอร์ในระยะไกลนะครับ โปรแกรม AnyDesk นะครับจะสามารถทำให้เรารีโมทไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ที่อยู่ในระยะไกลก็คือการควบคุมคอมพิวเตอร์ของคนอื่นได้นั่นเอง รวมถึงให้คนอื่นมาควบคุมคอมพิวเตอร์ของเราได้ หรือว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะครับ ดังนั้นโปรแกรมนี้สำคัญมากๆนะครับ ทุกคนจะต้องมีไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาหรือลูกทีมของที่ปรึกษาแต่ละคนนั่นเองนะครับ หลักการทำงานนะครับสำหรับโปรแกรมตัวนี้จะไม่แตกต่างกับ TeamViewer นะครับ แต่โปรแกรม AnyDesk นะครับจะมีขนาดเล็ก หลังจากการที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราสามารถใช้งานได้ทันที เพียงแค่คลิกและเปิดโปรแกรมนั้นขึ้นมา พอเราคลิกและเปิดโปรแกรมขึ้นมา เราจะเห็นเลยนะครับว่าหน้าตาของมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แต่ทุกคนคงได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วลงเครื่องเรียบร้อยกันแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้ววิธีการใช้งานนะครับ เบื้องต้นมันก็คือยังไงครับสำหรับโปรแกรม AnyDesk ก็คือ สำหรับโปรแกรม AnyDesk นะครับ จะมีไว้สำหรับ 1 ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือกับผู้ที่จะต้องช่วยเหลือ หรือตัวเรากับที่ปรึกษานั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ เราจะเปิดโปรแกรม AnyDesk ขึ้นมาครับ แล้วเราจะทำการนะครับ ส่งหมายเลขนะครับ 9 ตัวหลักบนหน้าจอก็คือตัวนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นตัวนี้นะครับ ส่งไปให้กับที่ปรึกษาของเราก็คือผู้ที่จะมาช่วยเหลือเรานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นที่ปรึกษาของเรานะครับ จะนำตัวเลข 9 ตัวนะครับ ที่เราส่งให้นะครับ เข้าไปกรอกนะครับ ในช่องรีโมทนะครับ แล้วเขาก็จะทำการกด Connect นะครับ หรือติดต่อมาที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เรามีหน้าที่อะไรนะครับ เมื่อคอมพิวเตอร์เราเตือนขึ้นมาหน้าจอ AnyDesk เรามีหน้าที่กดปุ่ม accept หรือตอบรับ ผู้ช่วยเหลือของเรานะครับ มาให้ช่วยเหลือเราหรือมองเห็นหน้าจอคอมของเรานะครับ ดังนั้น เขาก็จะมองเห็นหน้าจอคอมของเรา เหมือนเขามาอยู่หน้าจอ ดังนั้นจะเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการสอนงาน เหมือนกับการจับมือทำ เลยนะครับสำหรับโปรแกรมนี้โอเคนะครับ ไปโปรแกรมตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไปก็คือ Google Sheet นะครับ ซึ่ง Google Sheet ตัวนี้นะครับบางคนอาจจะได้เรียนรู้มาบ้างแล้ว หรือบางคนอาจจะเป็นแล้วนะครับ Google Sheet ตัวนี้นะครับ เป็นโปรแกรมหนึ่งที่อยู่ในส่วนของ Google Doc หรือ Google Drive ซึ่งอีเมลของเราแต่ละคนนะครับ จะมีในส่วนของ Google Drive อยู่แล้วนะครับ สำหรับ Google Sheet ตัวนี้จะอยู่ในส่วน แอปพลิเคชันของ Google Drive อยู่แล้วครับGoogle Sheet นะครับ ใช้สำหรับอะไรนะครับ ใช้สำหรับ ในการคำนวณข้อมูลต่างๆ และเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะครับ เช่นเดียวกับ Microsoft Excel เลยนะครับ แต่ Google Sheet นะครับ จะทำงานบนระบบคลาวด์หรือบนระบบ ที่เราสมัครอีเมลไป ดังนั้นใน Google Drive เราเนี่ยนะครับ จะมีการจัดเก็บข้อมูลไว้ให้เรา ซึ่งเราสมัครอีเมลไปแล้ว เรามี password login เข้าไปแล้วนะครับ เราสามารถเก็บข้อมูลไว้ในนั้นได้ด้วย เช่นเดียวกันกับข้อมูลส่วนตัวของเราจะถูกเก็บไว้ใน Google Sheet นะครับ และถ้าหากว่าเราบันทึกเอกสารต่างๆ ลงไปบน Google Sheet แล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำการกด save เหมือนใน Excel นะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมนี้จะทำการบันทึกให้อัตโนมัติเลยนะครับ ตัวอย่างก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเราสามารถอย่างเช่นตัวชีตนี้เราสามารถบันทึกอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ อีเมลนะครับ Facebook เว็บไซต์ต่างๆ ที่เรามีในการทำงาน นะครับ บนตัวตนเราบนโลกออนไลน์ เรามีหลายอย่างที่เราจะต้องทำดังนั้นถ้าหากว่าเรามีการบันทึกไว้มันก็จะดีที่สุดนะครับ โอเค เราไปกันต่อเลยนะครับ ตัวที่3นะครับเราจะเรียกว่า Google Calendar หรือถ้าพูดรวมๆก็คือปฏิทินนั่นเองนะครับ Google Calendar คืออะไรนะครับ Google Calendar ก็อยู่ในส่วนหนึ่งของ Google Drive หรือ Google หรือ Gmail ของเรานั่นเองนะครับตัว Google Calendar นี้นะครับทำหน้าที่อะไรนะครับ ก็คือบริการปฏิทินบนโลกออนไลน์นั่นเอง ปฏิทินทั่วไปเนี่ยเราจะเปิดแล้วเราก็ดูนะครับถ้าเป็นระบบเมนนวลสมัยนี้ตั้งโต๊ะเราก็เอาปากกาไปเขียนนะครับบนปฏิทินตั้งโต๊ะหรือถ้าเป็นปฏิทินที่อยู่ตามบ้านเราก็เขียนบันทึกใช่ไหมครับว่าแต่ละวันกี่โมงเราทำอะไรทำอะไรนะครับแต่คราวนี้เราจะมาบันทึก รายการเหตุการณ์ที่เราจะต้องทำนะครับไว้บนปฏิทินบนโลกออนไลน์ที่เราเรียกว่า Google Calendar นะครับซึ่ง Google Calendar นี้เองนะครับสามารถเก็บข้อมูลเหตุการณ์ต่างๆนะครับรวมไว้ในที่เดียวกันได้ไม่ว่าจะเป็นสร้างกำหนดการนัดหมายและกำหนดการเหตุการณ์ต่างๆสามารถส่งข้อความเชิญสามารถใช้ปฏิทินร่วมกับเพื่อนร่วมงานได้นะครับดังนั้นตัว Google Calendar นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้อดีต่างๆนะครับการใช้งานต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันเห็นไหมครับว่ามีการบันทึกว่าวันนี้ฉันต้องทำอะไรทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรแล้วนะครับถ้าหากว่าเราทำการแจ้งเตือนนะครับตัว Google Calendar ตัวนี้มันจะเหมือนนะครับการแจ้งเตือนเสมือนหนึ่งเป็นนาฬิกาปลุกเตือนให้เรารู้เลยว่าเวลาไหนในแต่ละวันเราจะต้องทำอะไรเมื่อถึงเวลานะครับ สำหรับการแจ้งเตือนตรงนี้เราจะได้ไปเรียนรู้ในขั้นตอนถัดไปนะครับวันนี้เราจะพูดถึงว่า Google Calendar มันคืออะไรนะครับ หลังจากนี้เราจะไปในตัวต่อไปเลยนะครับ แอปพลิเคชันต่อไปก็คือแอปพลิเคชัน Zoom นะครับที่เราใช้อยู่กันเป็นประจำหรือแม้แต่ว่าขณะนี้ที่เรานั่งคุยกันอยู่ นะครับ เราก็อยู่ในแอปพลิเคชันนี้นะครับ Zoom คืออะไรครับแอปพลิเคชัน Zoom นะครับ Zoom คือนะครับ ระบบ Meeting ออนไลน์นะครับหรือการประชุมทางด้านออนไลน์นะครับเป็นโปรแกรม1ใน3ที่ดีที่สุดในขณะนี้นะครับ สามารถ ช่วยทำให้เราประชุมทางโลกออนไลน์ได้ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เราต้องอยู่ห่างกันไว้ดังนั้นเราจะทำยังไงล่ะนะครับทำให้เราสื่อสารกันรู้เรื่องประชุมรู้เรื่องนะครับสามารถ ให้เขาเห็นว่าเรามีข้อมูลอะไรส่งต่อข้อมูลกันแล้วเอาข้อมูลมาคุยกันบนโลกออนไลน์ได้เราเรียกโปรแกรมนี้ว่าโปรแกรม Zoom นะครับ ข้อดีของ Zoom คืออะไรนะครับแพ็กเกจ มีให้ใช้ฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับสามารถให้คนมาประชุมร่วมกันได้นะครับ100 คนด้วยกันแม้แต่การใช้งานแต่ละครั้งในวิธีฟรีนะครับจะใช้ได้เวลาเพียงแค่40 นาทีเองแต่ก็เพียงพอสำหรับการประชุมแต่ถ้าหากว่าเราต้องการใช้วิธีฟรีต่อเนื่องเราก็ ออกจากห้องแล้วเราก็เข้ามาประชุมกันใหม่ อาจจะทำให้รู้สึกรำคาญนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรารำคาญเราต้องประชุมต่อเนื่องแบบยาวๆ Zoom เขาก็บอกว่าเขามีแพ็กเกจให้ซื้อนะครับ ในราคาที่ไม่สูงมากซึ่งจ่ายกันเป็นรายเดือนนะครับ ดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้นะครับ ใน EP 2 ว่ารายละเอียดของการใช้งานของ Zoom เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันนะครับ หน้าตาของ Zoom นะครับ หน้าแดชบอร์ดหน้า Home ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งทุกคนก่อนที่จะเข้ามาในที่นี้เราคงได้ผ่านการใช้ Zoom มาพอสมควรแล้ว แต่เรายังไม่เคยบางคนอาจจะยังไม่เคยที่จะส่งห้อง Zoom ของตัวเองให้คนเข้ามาหา แล้ววิธีการส่งทำยังไง มันทำอะไรได้บ้าง การ setting ทำยังไง เลขห้องเนี่ยที่เราเอาของคนอื่นมากรอกลงไปแล้วเราจอยประชุมของเขาเนี่ยเขาได้มายังไงนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวตรงนี้หลังจาก EP นี้จบแล้ว EP ต่อไปเราจะได้เรียนรู้กันนะครับมาถึงโปรแกรมตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราจะต้องเรียนรู้เลยนะครับว่าโครงสร้างนะครับ ที่มันถูกถอดออกมาจากความคิดของเราเนี่ยแล้วมาใส่บนโลกออนไลน์ แล้วทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเรามองเห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ โปรแกรมนี้เราเรียกว่านะครับโปรแกรม Xmind นะครับ หรือถ้าเราทำงานออกมาแล้วเราจะเรียกว่า MindMap นะครับ โปรแกรม Xmind นะครับ ถือเป็นโปรแกรมที่ตอบโจทย์การทำผังความคิดของเราเลย อย่างสมมุติว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วนะครับ ในหัวสมองของเราคิดอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันแตกแขนงสาขาออกไปในหลายส่วนเนี่ย เราสามารถใช้โปรแกรมนี้ในการทำงานได้นะครับ เราเรียกว่า Visual Idea สามารถถอดความคิดออกของเราออกมา ถ้าปกติแล้วเราจะเขียนบนหน้ากระดาษ แต่ครั้งนี้นะครับ เราจะได้เรียนรู้วิธีการเขียนบนโลกออนไลน์ แล้วสามารถเก็บข้อมูลให้เราแก้ไข โดยที่ไม่ต้องลบนะครับ ติ๊กถูกติ๊กผิดใส่เงื่อนไขต่างๆนะครับ ซึ่งโครงสร้างของ MindMap ใน Xmind นี่นะครับ จะมีหลักการการทำงานเหมือนผังความคิดในหัวสมองของเราเลยโดยทั่วไปนะครับจำลองความคิดของเราเลยนะครับ ซึ่งมันจะเริ่มจากตรงกลางแล้วแตกแขนงออกไปด้านข้าง มีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับ อะไรเราจะต้องทำนะครับ เราก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ในการทำงานได้ เป็นยังไงบ้างครับ ผ่านมาแล้วทั้งหมดตัว 5 โปรแกรมนะครับ ที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ นี่คือเครื่องมือสำคัญที่เราต้องมีสำหรับการทำงานออนไลน์เลยนะครับ ถามว่ามันสำคัญไหม ถ้าหากว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำงานออนไลน์นะครับ ในปัจจุบันนี้เรามองดูว่าถ้าหากว่าเราต้องจดบันทึกลงบนกระดาษ หรือแม้แต่กระทั่งเมมใส่โทรศัพท์มือถือ ส่วนใหญ่ในสมัยก่อนคนจะเมมในช่องที่เมมเบอร์โทรศัพท์แล้วเราใส่รายละเอียดไปหลายๆอย่างเลยเบอร์โทรศัพท์นี้ใช้ทำอะไรทำอะไรทำอะไรแต่คราวนี้เราเอาทุกอย่างมาไว้บน Google Sheet แล้ว Google Sheet เราสามารถแชร์ให้คนอื่นเห็นได้ด้วยและสามารถทำงานบนชีตเดียวกันได้หลายๆคนนะครับคราวนี้นะครับ สำหรับ EP นี้นะครับเป็นการแนะนำและอธิบายเกี่ยวกับโปรแกรมต่างๆนะครับหรือเครื่องมือต่างๆที่เราจะต้องมีและจำเป็นในการทำงานออนไลน์นะครับ แล้วเราจะพบกันนะครับใน EP ถัดไปหรือ EP ที่ 2 เราจะได้มาเรียนรู้กันแล้วว่า โปรแกรมต่างๆเนี้ยนะครับมันใช้ยังไง แล้วมันมีข้อจำกัดยังไงบ้างแล้วเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างแล้วมันจะมีประโยชน์กับเราได้ยังไง นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราไปพบกันใน EP 2 นะครับสำหรับภาคปฏิบัติและเรียนรู้การใช้งานตัวโปรแกรมต่างๆนะครับ ที่สำคัญต่อการทำงานออนไลน์นะครับ สำหรับ EP 1 มีเท่านี้สวัสดีนะครับ